ขบวนธรรมดาที่ 259 นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ กำลังลอดทางยกระดับ เพื่อจะเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ขบวนธรรมดาที่ 259 นะครับทำขบวนที่ GK ที่ 4016 นี่นะครับขบวนที่ 259 นะครับ ทำขบวนโดย ปู่ GK 4016 นะครับ กำลังมุ่งหน้าไปปลายทางที่สถานีน้ำตก กำลังจะเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลที่อำเภอบ้านโป่งนะครับอีก 1 กิโลเมตรด้านหน้านะครับ